สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ABCD Family ค่ะ วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปไหนกันคะ
นกแอร์สวัสดีครับนกแอร์ขอ
เกะ
ไปไหนนะคะ
เชิญผู้โดยสารที่ชื่อว่าคุณ
ภูเก็ต
ภูเก็ตไปทำอะไรคะ
วีรพัฒน์วรรณสิริ
ค่ะป๊าป๊า
คุณวีรพัฒน์วรรณสิริ
อ๋อป๊าป๊ากับเจเจมาด้วยใช่ไหมคะ
ผู้โดยสารซึ่งกำลังจะออกเดินทาง
ยาย่าด้วย
ยา
ไปยังท่า
แข็ง
ย่า
อากาศยานนานาชาติ
แข็ง
โอ้โห
เชียงใหม่
ด้วย
มากันทั้งบ้านเลยเหรอ
กรุณาติดต่อพนักงานต้อนรับภาคพื้นดิ่น
ใช
ใช่เหรอยาย่าไม่ได้มา
ณประตูทางออกหมายเลขสามสิบห้าด่วนนกแอร์ขอบคุณครับ
แสงแสงไม่ได้มา มาแค่หมาม้าป๊าป๊าดิดดีดเจเจใช่ไหม นี่ลากกระเป๋าเองเลยเหรอคะ
ลา
หนักไหมคะเนี่ย
ไม่หนัก
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างคะ
สล็อต
มีอะไรนะ
สล็อต
อ๋อมีสล็อต แล้วขึ้นเครื่องบินจะแน่ไหมคะ
ไม่เน
นี่เราตื่นกันตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะสายการบินนกแอร์เที่ยวบินที่ดี บี ห้าศูนย์สอง
ไม่นอนหรอมะ
ดี บี ห้าศูนย์สองพร้อมแล้วที่จะออกเดินทางไปท่าอากาศยานหาดใหญ่
ไม่ง่วงเหรอ โอเค เดี๋ยวเจอกันบนเครื่องบินนะ
เรียนเชิญผู้โดยสารทุกท่านค่ะขึ้นเครื่องได้
อาจ้า ตอนนี้นะจ๊ะ เราก็ถึงภูเก็ตกันแล้วใช่ไหมคะ แล้วเราก็แวะมากินขนมจีนค่ะ คือถ้ามาภูเก็ตก็ต้องมากินขนมจีน เพราะว่าขนมจีนภาคใต้มันก็คือแบบว่าอร่อย รสชาติมันก็จะแบบจัดจ้านนะคะ นี่วันนี้เราก็กินนี่ห่อหมกภูเก็ตจ้า จ้า เป็นน้ำพริกกับน้ำยาผสมกันนะคะ แล้วดูความเข้มข้นของไตปลาสิ
ลงเยอะ
อืม แม่ เข้มข้นมากแม่ ผักไหนหมดก็ไม่รู้ อืม สุดยอด อร่อยมาก
ยอดเยี่ยม
อือหือ กินข้าวโชว์พี่ๆเขามั่งแล้วแต่ก็ยอดเยี่ยม เก่งมาก ฝากเอาผักเผื่อด้วยนะคะ อีกคำนึงค่ะ โอ้โห เดี๋ยวเสร็จแล้วเรากินเสร็จนะ เราก็จะไปโรงแรมกันใช่ไหมคะ
ไม่ลงแรง
เข้า เข้าไปเล่นน้ำที่โรงแรมไง โรงแรมใหญ่ๆเลย วันนี้เราไปนอนกันที่กะตะร็อกภูเก็ตนะคะ ก็คือป๊าป๊าเป็นสปอนเซอร์ในการจ่ายตังค์ให้เราเป็นห้องพูลวิลล่าสี่ห้องนอน เดี๋ยวจะพาไปชมนะจ๊ะว่าห้องมันจะบิ๊กบึ้มขนาดไหน ตอนนี้ขอไปโซยขนมจีนก่อนจ้ะ เอาละค่ะ เรามาถึงกันแล้วนะคะ กับกะตะร็อกนะคะ เพิ่งจะเคยมาพักที่นี่ครั้งแรกทุกทีจะไปแต่กะตะธานี เฮ้ย ขึ้นเนิน
สูงนะคะระวังนะคะ
เดี๋ยวไหม เด็กชอบมากกับอีการนั่งรถกอล์ฟเนี่ย ชอบไหม
อันนี้คือห้องที่จะไปจุดที่สูงที่สุดนะคะ แล้วก็ห้องของคุณผู้หญิงจะเป็นห้องสี่เบดรูมนะคะ
ว้าว ห้องใหญ่สุดเลย แล้วก็ห้องวิวสูงสุด สี่ห้องนอนวิลล่าใหญ่ในห้องมีสระว่ายน้ำด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ เย้
ใครจะว่ายน้ำบ้าง
ดีดี
ดิดดีด
ดีคนเดียวแหละ
เยี่ยม เอาคนเดียวเลยเหรอ
มาม่ามาม่าคนเดียวแต่ดีดีแต่
สองคนเลย
อ้าย
โอ้วันนี้เราเปลี่ยน feeling บ้างจากที่สามารถเราจะนอนอยู่ริมเลเราเบื่อแล้วเนาะเรามานอนวิวสวยๆสูงๆบ้าง
อารมณ์เหมือน roller coaster นะคะ ห้องสามห้องนอนชั้นบนจะเป็นห้องที่เห็นวิวทะเลหมดเลย
ว้าว
เชิญค่ะ
เชิญค่ะดิดดิดเราเข้าไปดูห้องกันอ่าโอ้โห โอ้ใหญ่เลย มีโอ้มีทำอาหารได้เบาๆ โอ้มีบาร์บีคิวตอนเย็นเราสั่งบาร์บีคิวได้ไหมคะ ห้องนอน
ห้องนอนของเรา
นี่คือห้องนอน โอ้โห ใหญ่เลย มีจากุซซี่ข้างนอกด้วยนะดิดดิดเออ
มามาไม้อาบน้ำ
ให้อาบน้ำในอ่างจากุซซี่ข้างนอก มาเดินเข้าห้องน้ำสิ มีไฟเดินนำทางอย่างนี้ด้วยนะ โอ้โห โรแมนติกสุดๆ
แล้วก็ก็มีอ่างใหญ่ด้วยนะคะ
โอ้โห มีอ่างใหญ่ด้วยค่ะ
แล้วก็ก็มีอ่างหลักน้ำด้วยนะคะ
<laughs> ดีใจเหรอ
แล้วแล้วก็ก็มีอ่างจิ๋วด้วยนะคะ
ชักโครกค่ะลูก
ตะโก้ค่ะ
ไปไปดูห้องอื่นสิคะ
แล้วก็ก็อันนี้ฝักบัวค่ะ
อับ ใช่ค่ะ ฝักบัวค่ะอ่ะมาอีกห้องนึงค่ะ มาอีกห้องนึง โอ้ว้า
ว้าว น้ำ
ว อันนี้ให้เจเจนอนดีไหม ว้าววิวสวยเลย
วิวโซฟา คลิกคลิก
อันนี้ก็ห้องใหญ่มันก็จะเหมือนกันนะคะ ก็จะมีข้างนอกเป็นจากุซซี่เหมือนกัน
มามามาคะ
และวิวสวยงาม
มามาเดี๋ยวขึ้นเตียง
ว้าว แว่นกันแดดน้องมาหรือเปล่าอ่ะ ฮะ น้องโอ๊ยแม่ลูกจ๋าไปหลุมทำไม
ตกใจ
ตกใจสิ ตอนนี้เราก็กำลังทาครีมกันอยู่ เพราะว่าเราจะทำไมคะ อาบแดดใช่ไหมคะ
มา
อืมอืมอยากจะเหมือนแม่ไปหมดทุกอย่างเนี่ย ดิสนีย์นี่มีความเป็นลูกสาวแบบ ลูกสาวยืนหนึ่งมาก ใช่ไหมลูก เหมือนมาม่าหมดทุกอย่าง ดูนางให้ดูแม่จริงๆ เห็นแม่ทำอะไรทำตามหมด ตอนนี้เป็นวัยกำลังแบบเลียนแบบ ใช่ไหม ตอนเนี้ยเห็นแม่อาบแดดก็อยากจะอาบแดดบ้าง เห็นมาม่าแบบว่ากินแชมเปญก็ต้องจะจะกินบ้าง ทุกวันนี้ก็คือชนแก้วกันนะ นางก็กินน้ำเปล่าใส่แต่ไถ่แก้วแชมเปญ
มามามาคะ
ค่ะ
หน่อย
อันนี้อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ โค
กันแดด
กันแดด coconut oil ทาสั่งขนาดนั้นไหมคะ อ่ะลุกขึ้นยืนนะคะ อ่ะอ่าโอเค อืมทาให้หน่อยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้อ่ะ ทาทาถูถูโอ้โห มันเป็นยังไงคะ มันเยี่ยมไหมคะ
เยี่ยมอะ
มันยอดเยี่ยมไหมคะ โอเคป่ะ เตรียมตัวไปเดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นกัน เพราะว่าตอนนี้ แสงกำลังแบบฉ่ำมงเลย แล้วจ้า ABCD Family ครบทีมแล้วนะคะ ทริปนี้มีการ์ตูนมาด้วย แล้วก็มีป๊าป๊ากับดีดีทำอะไรกันอยู่
ถ่ายรูปก่อน
อ่าถ่ายรูป ถ่ายรูป
หนึ่งสอง
มองกล้องดีดีดิมองกล้องป๊าป๊า
หนึ่งสองสาม ยิ้มหวานหน่อยเร็ว เย
โห นานๆทีจะครบทีม
้
เพราะว่าเจเจปิดเทอมแล้ว เราก็เลยมาเที่ยวกันนะคะ เจเจอยากไปเที่ยวไหนมั่งคะภูเก็ต
เดี๋ยวเจ๊อยากไปกินขนมจีน
ซื้อมาให้แล้ว
เย
เย็นนี้เจเจมีขนมจีน
้
แกงไตปลากับแกงปู แล้วก็ห่อหมกไก่ทอด ดิดิดเย่ทำไม ดิดิดกินไม่เป็นว่ายหามาม่าเร็ว
ว้าย
ดิดิดกับป๊าป๊าว่ายหามาม่าเร็ว
มาเร็ว
มาแล้วมาหามาม่ากับเจเจเร็ว Merry Christmas นะคะ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสด้วย ก็เลยได้ของขวัญจากคุณลุงซานตาคลอสหัวเหม่งของเราเองป๊าป๊านะคะป๊าป๊าไหนป๊าป๊ามีของขวัญอะไรให้ใครบ้างคะ
อ่า ให้ใครบ้างอ่ะเอาของใครก่อน
อะไรของใครอุ้ยอันนี้ของใครคะ
เอาของใครก่อนเอาของใครก่อน
ไหนโชว์สิ
เอาของใครก่อน
อันนี้ของใครพูดเสียงดัง
จีจี
อ้าว
ดีๆอ่า
ดิดเป็นเด็กดีหรือเปล่า
ป๊าป๊า
เป็นเด็กดี
อ่ากอดป๊าป๊าก่อน
อ่า ขอแค่มา
เกาะกราบด้วยกราบกราบกราบยังไง
อืม
กราบ
กรา
กรา
ขอบคุณค่ะ
บขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะหอมแก้มด้วย
แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรนะอะไรนะดิดดิ
สโนไวท์
โอ
โอ้ยชุดสโนไวท์แล้วก็มีโคโค่เมลอนด้วย
้ กดโชว์กดโชว์หน่อย
เข้ามาดูใกล้ๆสิคะพี่ดาอันนี้คืออะไรคะ
โจโจ้
โจโจ้
เจ้าเจ้า
เดี๋ยวเราต้องตัดด้วยนะตัดออกมาจากกล่องเลยนะอันนี้เป็นคุณหมอเปล่าใช่ไหม ใช่ไหมอ่ะไปลูกไปแกะได้อ่ะไปเอาไป่แกะไปแกะตรงนี้อ่ะแกะตรงนี้อ่ะพี่ไอเอากรรไกรให้หน่อยตัดให้หน่อย
ใช อ้าว ต่อไปของเจเจ
อ่ะนั่งลงนั่งลงนั่งลงแกะของขวัญ
อ่า
ตื่นเต้น อันนี้ของเจเจจากมาม่ากับป๊าป๊า
เจเจ เนื่องจากเจเจเขาเวลาไปโรงเรียนหรือหน้าร้อนหน้าหนาวจะใส่ฮู้ดตลอดแล้วฮู้ดก็สกปรกมากๆก็เลยให้กันคนละตัว
และเป็นแบบยี่ห้อที่เขาชอบด้วย
แพงมาก
คนค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คืออะไรนี่
รักนะคะลูก
ขอบคุณ
ให้ลูกแกะเองสิ
ของแท้เลยนะเจเจ สองสองสีสองตัว
ว้าว
ของคนอื่นก่อน เออ
ภรรยา
เดี๋ยวก่อน ภรรยาไว้ เอ่อพี่ไอซ์จ๋า
โอ้มีของพี่ไอด้วยเหรอ
ใช่ อันนี้ให้พ่อพี่ไอซ์ดูแลครอบครัวเรามาตลอด
พี่ไอคือเป็นพี่เลี้ยงของดิสนีย์และผู้จัดการของแม่อุ้มเอง ขอดูหน่อยสิ แกะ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 เลยแกะเลย
เออจ้า
ไหนดูสิ
ไม่คิดว่าจะมีนะเนี่ย
มีเพลงด้วยเลย
รับทรัพย์ในวัน
รับครับ
ป๊าป๊ามีเพลงด้วย
ปีใหม่
อ่า
อ่ะ
อ๋อกระเป๋าตังค่ะ
ว้า ว
ขอบคุณค่ะ
มีเพล
ขอบคุณพี่
ง
เฮ้ยโคโค่เมลอนน่ารักจั
บอยขอบคุณอุ้มค่ะ
อ่า
ง
ดิดดิดป๊าป๊าให้ของขวัญอะไอด้วยอ่ะ
อันนี้ของมาม่าครับอ่าแกะก่อน
อันนี้ของมาม่าล่ะคะ
ไอเหรอ
แกะก่อนเลย
คริสเตียนดิออร์ขอทายว่าเป็น
ได้โคโค่เมลอน
ต้มหูวะ แหวนหรือเปล่า หรือต้มหูนะ
แวนมาม่า
What is it? โอ้ยสร้อย อ้าวแล้วคนนี้มาหอมเขาทำไมอ่ะ
อ้าว
ใช่เหรอคะสร้อยไหมคะสร้อยข้อมือเหรอ
สร้อยข้อมือ
อุ้ยน่าว่าข้างนี้ยังว่าง
เป็นรูปหัวใจ
ยังว่างๆอยู่นะจ๊ะ
น่ารักน่ารัก
น่าว่า โอ้โห
เปิดเปิดให้หน่อยค่ะไอ
น่ารั ก หัวใจ love love ขอบคุณค่ะมีอีกค่ะ
อันนี้ชิ้นหนึ่งจ้า
โอ้มีสองชิ้นเลยเหรอคะ
ค่ะไอชิ้นนี้แพงกว่า
เหรอ
เปิดให้หน่อย
ถอยมาวันนี้เลย
จริงเหรอลูกไปเลือกมาด้วยเหรอ
ใช่ชิ้นนี้หลักแสน แต่ว่าแต่แต่จริงๆอ่ะคือจองเขาไว้ตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่แวะมาเอา
หลักแสนเลยเหรอ แหวนแน่
เกือบเกือบเกือบแสนเกือบเกือบแสน
I guess this is our rings. อ๋อต้มหูโอ้ยน่ารัก เอ้ย
ต้มหูอะไรไม่รู้พี่ไอ้ข้างละสี่หมื่น
ต้มหูหลุยส์วิตตองไง
ข้างละสี่หมื่น
เธอ
มามันเปิดเพลงได้ด้วย
ว้าวน่ารักของภรรยาให้กับคุณสามีค่ะ
น้องลองไปดูพี่ว่าน่าจะคนละแบบ อ๋อขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
แกะค่ะ แกะค่ะ
โอ้ สองอย่างเหมือนกัน
โน้ตบุ๊กสองอย่างเหมือนกัน
โอ้โห
อันนี้ก็เป็น limited edition นะคะ
ใส่ตรงกันเลย
มียังคะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้ใส่ไปทะเลเลยครับยังไม่มี
มียัง เออกางเกงบ้าเลยสามหมื่นแปด
มีน่าจะมี โอ้
อันนี้เป็นของขวัญพิเศษให้สามีเพราะว่า
อันดีๆต่อไป
เหมือนว่าปีใหม่แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ
ก่อน
อะไรที่ผ่านมาอะไรที่มันไม่ดีเราก็ เริ่มต้นกันใหม่ แต่งงานกันใหม่อีกรอบนะคะ
เบบี้ร้องไห้
โอ้โห
โอ้โหถูกคนละสิ
เฮ้ยสโนไวท์ว้าว
ตายแล้ว โอ้น่ารักลูก
โอ้โหไหนดูชุดสโนไวท์ที่ที่ป๊าป๊าให้ไหนดูสิคะ
โอ้เห็นลูกโทรหาเราว่าไงโทษทีพอดีเมื่อวานติดงานยุ่งๆลืมไปเลยลืมโทรกลับ
สวยจังเลย หนูอยากเป็นสโนไวท์เหรอลูก อันนี้คืออะไรคะ
ใช่เพิ่งมาถึงวันนี้เอง
Teacher.
โจโจ้น่ารั
เนอะไปแล้วเหรอเปล่า
กสวยอ่า
อะไรนะ
เจเจเป็นสาวแล้วอ่ะ อือหือสวยอ่ะ
ไม่เหมือนไม่เหมือน ไม่ไม่ไม่เหมือน
อ่ะจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยจุ๊บกันหน่อยรักกันหน่อยเออ
ไม่เหมือน ไม่เหมือนเลยไม่เหมือนเลยจริงๆ
เออ
เขิน
อะไรอะครับเบบี้
บิ๊กปุ้มปุ้มมา